สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะมาขยายพันธุ์แมมอาริโซนาสโนว์แคปกันค่ะ แมมสโนว์แคปสามารถขยายพันธุ์ง่ายๆได้โดยการปักชำค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัดส่วนยอดเขาไปชำเลยค่ะ จริงๆแล้วส่วนที่เป็นกิ่งนะคะ เราก็สามารถที่จะนำไปปักชำได้ แต่ว่านกปาดด้านบนเพราะว่าอยากให้เขาแตกหน่อจากทางด้านบนค่ะ ยิ่งปาดนะคะ เขาก็จะยิ่งแตกหน่อออกมาเยอะ แนะนำให้ปาดหน่อหรือว่าต้นที่มีขนาดโตค่ะ ยิ่งโตเนี่ยยิ่งดี เพราะว่าการชำของเราเนี่ยจะมีโอกาสรอดสูงแล้วก็โตเร็วนะคะ
สักสี่อัน
ใช้มีดที่คมและก็สะอาดค่ะ แผลจะได้ไม่ช้ำ เพื่อให้เราลดโอกาสการเกิดการเน่าตรงระหว่างแผลได้นะคะ นี่นะคะ ตัดเสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบปักชำค่ะ ปล่อยให้แผลแห้งสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ค่ะ แล้วค่อยนำมาชำนะคะ ถ้าปักชำทันทีก็อาจจะมีโอกาสเน่าได้มากขึ้นค่ะ ใครที่มีผงเร่งรากก็สามารถทาได้เลย แต่ถ้าใครไม่มีไม่เป็นไรค่ะ วันนี้นะคะนกจะทาด้วยผงเร่งรากเล็กน้อยค่ะ แล้วก็เอาวางไว้ในที่รำไรไม่ให้โดนความชื้นก่อนสักสองอาทิตย์นะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ อย่าเพิ่งตั้งวางไว้ในที่แดดจัดค่ะ จะทำให้หน่อที่เราตัดมาเนี่ยเหี่ยวไปซะก่อนนะคะ และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งค่ะ เราต้องเลือกหน่อที่โตๆไว้ก่อนค่ะ หน่อฝ่อๆหรือว่าหน่อลีบๆเนี่ย รากเขาจะมายากค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะแห้งเหี่ยวไปซะก่อนที่รากจะมาตอนที่เราชำนะคะ เตรียมกระถางที่มีรูระบายน้ำแบบนี้ค่ะ วันนี้เราจะปลูกในกระถางเดียวกันหลายหน่อนะคะ รองก้นกระถางด้วยหินภูเขาไฟให้ข้างล่างโปร่งค่ะ เพื่อที่น้ำจะได้ไม่ขังนะคะ อันนี้นกใช้หินภูเขาไฟสองเบอร์นะคะ เบอร์ใหญ่กับเบอร์เล็กค่ะ สำหรับเบอร์เล็กนะคะ ก็จะช่วยอุดช่องว่างระหว่างรูค่ะ ไม่ให้ดินที่เราปลูกเนี่ยไหลลงไปเวลาที่เรารดน้ำค่ะ จากนั้นใส่ดินปลูกแคคตัสลงไปเลยค่ะ ดินปลูกแคคตัสคุณสมบัติของเขาก็คือโปร่งแล้วก็ระบายน้ำได้ดีค่ะ การที่เราใช้ดินโปร่งๆนะคะ เหมาะกับการปลูกแคคตัส เพราะว่าแคคตัสไม่ชอบความแฉะนะคะ แล้วก็อันนี้เราชำค่ะ ถ้าเป็นดินที่แน่นๆนะคะ อุ้มความชื้นไว้นานๆเนี่ย เดี๋ยวจะเน่าก่อนค่ะ จากนั้นก็ใส่ปุ๋ยค่ะ เป็นปุ๋ยละลายช้านะคะ ห้าถึงสิบ เม็ดพอ ถ้าใครมีสตาร์เกิลจีก็เติมลงไปได้ค่ะ ใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะคะ สตาร์เกิลจีเนี่ย เราใส่เพื่อกันเพลี้ยกันแมลงค่ะ สำหรับสกุลแมมนะคะ เพลี้ยหรือว่าแมลงศัตรูของเขาเนี่ยที่พบบ่อยมักจะเป็นเพลี้ยแป้งที่อยู่ที่รากข้างล่างนะคะ หนึ่งอาทิตย์ต่อมาค่ะ แผลแห้งสนิทดีแล้ว เราก็สามารถนำมาชำได้เลยค่ะ การชำนะคะ เราก็จะจิ้มให้เป็นหลุม หรือไม่ก็วางลงไปแบบที่นก ทำในคลิปได้เลยนะคะ นี่นกจะปักลงไป สามหน่อในกระถางเดียวกันค่ะ ข้อดีนะคะที่เราปักชำในกระถางเดียวกันก็คือว่าจะทำให้เราดูแลง่าย แล้วก็ลดโอกาสเน่าเวลาที่รากเขาเพิ่งงอกออกมาน้อยๆนะคะ จากนั้นเราก็โรยหินพยุงลำต้นค่ะ พยุงหน่อไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เมื่อต้นหรือว่ารากเยอะเนี่ย ก็จะช่วยให้เวลาที่เรารดน้ำแบบเยอะๆนะคะ เราจะได้ไม่ต้องหินจะได้ไม่ต้องกระเด็นออกนั่นเองค่ะ จากนั้นก็รดน้ำค่ะ ช่วงแรกๆรดน้ำเท่านี้พอนะคะ แต่รดบ่อยหน่อย สัก สามถึงสี่ วันครั้ง จากนั้นตั้งวางไว้ในที่แสงแดดรำไรรำไร อย่าเพิ่งให้โดนแดดจัด เพราะว่าเดี๋ยวหน่อจะเหี่ยว แล้วก็ฝ่อไปเสียก่อนที่รากจะมา ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนรากก็จะเริ่มมาค่ะ เดือนที่สาม เดือนที่สี่ เราสามารถเลี้ยงรวมกับต้นปกติ แล้วก็รดน้ำแบบต้นปกติได้เลยนะคะ เคล็ดลับสำคัญค่ะ ช่วงแรกๆ อย่าลืมให้แดดลำไรลำไร รากจะมาไวนะคะ อันนี้คือต้นแม่ของเขาค่ะ แผลแห้งดีแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่า เมื่อแผลแห้งดี เมื่อเราปาดไปเนี่ย หน่อเล็กๆที่เราเห็นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ เริ่มยอดเดินขึ้นมา ช่วงนี้นะคะ ก็อย่าเพิ่งไปรดน้ำให้โดนแผลโดยตรงค่ะ ให้รดที่โคนต้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube และเพจ Facebook Wichulada's Garden ค่ะ และพบกับนกได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ